10 การตายแสนอนาถจากซีรีส์ The Boys นั่นเองครับผมเอ้ยวันนี้เนี่ยเราไม่ได้มีแค่ Marvel DC ด้วยนะซีรีส์ของเป็นค่าย
ใช่แล้ว
Amazon Prime ชื่อว่า Dark Horse Comic ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าติดตามวงการ comic มาเนี่ยก็อาจจะรู้จักว่าเขาทำเรื่องอะไรบ้าง Dark Horse Comic เนี่ยทำเรื่อง Hellboy 300 Spartan ด้วยทำเรื่อง The Umbrella Academy ด้วย เรามาเริ่มจากตัวละครตัวแรกกันเลยครับผม
ตัวละครตัวแรกที่จะพูดถึงก็คือโรบินวาร์ดค่ะ โรบินวาร์ดเนี่ยปรากฏในช่วง EP แรกๆเลยค่ะเป็นคนรักของฮิวอี้นะคะซึ่งฮิวอี้เนี่ยเป็นหนึ่งในแก๊ง
อืม อ่า
The Boys นะคะ เรื่องเนี่ยเกิดขึ้นฉากเนี่ยจะเริ่มต้นที่โรบินเนี่ยมารับฮิวอี้จากที่ทำงานเพื่อกลับบ้านนะคะ แล้วระหว่างที่เดินกลับบ้านกันเนี่ยก็แบบมีการหยอกล้อกันภาษาคู่รักแบบจูงมือกันเดิน
อ่า
แล้วมีจังหวะหนึ่งค่ะที่แบบโรบินเนี่ยลงไปที่ถนนค่ะ เพราะว่ามันเป็นทางต่างระดับเพื่อให้ส่วนสูงตัวเองเนี่ยพอดีกับฮิวอี้เพื่อที่จะจูบกันนะเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นนะคะมีฮีโร่คนหนึ่งนะคะวิ่งด้วยความเร็วสูงร่างกายของโรบินวาร์ดเนี่ยแหลกเหลวเลยค่ะ
อืม อืม หุย
เหลือแค่มือสองข้างนะคะ ที่จับฮิวอี้อยู่ฮิว
เตี้ยเกินไปนั่นเองครับ <laughs> ถ้าพระเอกสูงกว่านี้นางไม่ตายนะครับ
อ่า
ตัวละครตัวที่สองนะครับที่ฉากการตายที่อนาถตัวหนึ่งนั่นคือทานซูลูเซนนั่นเองทานซูลูเซนเขาเป็นฮีโร่ที่มีความสามารถในการล่องหนแต่ผิวนอกของเขาแข็งดังกับเพชร
อืม อ่า อ่า ผิวเขาเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นแบบคาร์บอน
พระเอกต้องการจะไปหาข้อมูลหลักฐานที่มาแบล็กเมย์พวกฮีโร่ว่าพวกนี้ไม่ใช่คนดีอย่างที่พวกเราคิดพอไปหาหลักฐานภายในฐานหลักของพวกฮีโร่ทานซูลูเซนนี่แหละมันหายตัวไงรู้ว่ามีคนติดตามมาก็พูดคุยแผนบอกว่าอย่างนี้พอกลับมาที่บูชเชอร์แล้วก็พูดคุยว่าได้หลักฐานแล้วนะไม่รอช้าครับตามไปเก็บพอบูชเชอร์กลับไปเท่านั้นแหละทานซูลูเซน
ใช่ อ่า เออ แบบว่าเล่นเล่นฮิวอี้เออจนแบบว่า
เล่นฮิวอี้
จับโยนจับฟาดเลยทีเดียว
จับเกือบตายพอกระทืบฮิวอี้ใกล้ตายบูชเชอร์เข้ามาช่วยทัน
อ่าอืม
จับไฟฟ้าช็อตก็จะฆ่าแต่หาวิธีฆ่าไม่ได้
เออ เฮ้ยเอากระสุนกรอกปากก็ไม่ตายเอาปืนยิงนู่นนู่นนี่อะไรคือไม่ตายเลย
ปืนระเบิดปืนหัวอะไรก็ไม่ตาย
เออไม่ตายเลยเพราะผิวหนังแข็งมากเออ
ไม่ตายจริงๆ จนได้ไอเดีย
อ่า
ระเบิดยัดตูดเขาก็ทำการลักลอบหนีออกมาทีนี้ก็เลยเจอกับฮิวอี้
อืม
เลยพูดคุยกัน
อ่า
แล้วก็เลยบอกว่าถ้านายไม่ฆ่าฉันฉันจะปล่อยนายไปทาซูลูเซนเดินออกไปทีนี้ก็บูมกลายเป็นชิ้นเนื้อ
โอเคครับตัวละครตัวต่อมานะครับสำหรับตัวละครระดับที่ 3 ของเราก็คือตัวละครที่ชื่อว่า The Mesmerizer The Mesmerizer หรือว่า Mesmer นะครับผมตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ต้องเรียกได้ว่ามีพลังที่ค่อนข้างจะธรรมดา พลังของเขาเนี่ยคือการแบบว่าพอสัมผัสตัวใครแล้วเนี่ยก็จะทำการอ่านจิตใจคนนั้นได้ แล้วก็ได้มาเจอกับบูชเชอร์วิลเลียมบูชเชอร์ของเราต้องการความสามารถของ The Mesmer เพื่อที่จะเอาไปอ่านใจผู้หญิงคนหนึ่งใช้ความสามารถของ
ใช้พลัง
Mesmer ในการแบบว่าอ่านใจ หลังจากที่แบบรับงานอะไรเสร็จแล้วเนี่ยบูชเชอร์เนี่ยก็ได้แบบได้ทำตามคำขอแล้วมีปัญหากับลูกเลยอยากเจอลูกแต่ว่าพอเมสเมอร์ไปเจอลูกเนี่ยไปแตะตัวลูกปั๊บรู้แล้วว่าเอ้ยลูกไม่รักเราเลยไม่ก็เลยรู้สึกว่านี่มันไม่คุ้มค่าเลยแกก็เลยไปสารภาพเรื่องนี้กับ
ไม่ได้
homelander การทำอย่างนี้เนี่ยทรยศกลุ่ม The Boys ทำให้เกิดการตามล่าขึ้นแกน่ะหนีไปในห้องน้ำแล้วคนที่ตามมาเนี่ยก็คือพี่บูชเชอร์ของเรา แต่ด้วยความที่ระหว่างที่มันต่อยกันนะมันก็จะมีการแบบว่าใบหน้าสัมผัสกับหมัดใช่ไหมเริ่มอ่านใจได้ทำไมบูชเชอร์คนนี้ถึงโกรธแค้นพวกซุปนักเมสเมอร์เองก็เลยแบบว่าพยายามพูดโน้มน้าวใจว่าฉันจะคอยช่วยเหลือนายอะไรประมาณนี้เลยบูชเชอร์ก็แบบว่าเริ่มใจเย็นแล้วโดนต่อยจนล้มแล้วก็เลยดึงเมสเมอร์ขึ้นมา แล้วก็ เอามือสองข้างสัมผัสไปที่หน้า เขาอ่านใจได้ เขารู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ ได้ทำการจับหน้าเมสเมอร์เนี่ยจับฟาดกับซิงค์ครับผมให้ตายคาซิงค์เลย
อ่า
ตัวละครต่อไปนะคะที่จะพูดถึงก็คือ Maelstrom ค่ะ ซึ่งสาเหตุที่ Maelstrom ตายนะคะ เกิดจาก The Soldier Boy ยังไม่ตาย เขาก็กำลังตามหา Payback สมาชิกทุกคน Maelstrom นะคะอาจจะไม่ใช่คนแรกๆที่ตาย แต่การตายของเขาก็เป็นที่น่าจดจำ Butcher ที่พา
อืม ใช่
Soldier Boy มาเพื่อจะฆ่าเขาเนี่ยเขาสัมผัสได้แล้วว่าพวกนี้กำลังเข้ามา
อ่า
เขาก็เลยไปเล่นกลใส่
อ่า
Butcher นะคะ ให้ติดในวังวนอดีตทำให้ฮิวอี้เนี่ยวางแผนที่จะเอา Maelstrom มาช่วย Butcher ก่อนนะคะฮิวอี้ก็ทำสำเร็จค่ะฮิวอี้ไปถึงที่ที่
อ่า
Maelstrom อยู่ก่อนที่
อืม
Soldier Boy จะถึง ความที่ Maelstrom อ่านความคิดเห็นของฮิวอี้ได้ก็เลยเห็นว่าเฮ้ยฮิวอี้มันเป็นคนดีจริงๆ
อ่า
อืม
ก็เลยตัดสินใจช่วย Butcher ให้หลุดจากภวังค์ค่ะแต่ว่าพอ
อืม
Butcher หลุดมาได้เท่านั้นแหละค่ะ Soldier Boy ตามมาทันค่ะสิ่งแรกที่เริ่มนะคะ ก็เลยปามีดปักที่ตาไมสตอมค่ะพอปักเสร็จแล้วก็รีบวิ่งเอากระสอบมาคลุมหัว
ใช่เออ
การคลุมหัวกระสอบเนี่ยแล้วก็ผลักให้ล้มลงนะคะ จากนั้นใช้คำว่าปลายแหลมของโล่ได้ค่อยๆทิ่มค่ะไมสตอมก็สิ้นใจตายณตรงนั้นค่ะ
อืม <laughs>
ตัวละครต่อไปนะครับคือ The Deep ครับเก่งตอนอยู่ในน้ำ
เออ
แต่ประเด็นคือ
เรื่องทั้งเรื่องนี้
เวลาจมไม่ไปปล้นกันในน้ำ
ใช่
ปล้นกันบนบกค่อนข้างจะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่
แต่อย่างที่เรารู้ครับว่าในซีรีส์เนี่ยเดอะดีฟยังไม่ตาย
ยังไม่ตายแต่เพื่อนรักของเขานั่นเอง
เออเพราะฉะนั้น เพื่อนรักของเขา
เพื่อนรักสัตว์น้ำค่อนข้างจะตายไปเยอะแต่ตัวที่เราจะดึงเข้ามาคือน้องปาวานนั่นเองดีฟรู้ปุ๊บทำไงเราต้องไปกู้หน้าเราคืนมาแล้วมีการขี่ปาวานไปดักหน้าแล้วก็เก๊กท่าอย่างเท่
อืม อืม อัศวินขี่ม้าขาวเออแต่นี่เป็นเดอะดีฟขี่ปลาวาฬ
เดอะดีฟขี่ปลาวานบูชเชอร์ทำไง
เออ
ไม่กลัวครับ
พุ่ง
พุ่งเข้าไปเลยแต่โดนเรือไล่ทะลัก
เออ
ตายคาที่
เออคือถ้าในความคิดเดอะดีแบบมันคงคิดว่าปลาวาฬเนี่ยมันตัวหนาเว้ยเออโดนเรือชนเนี่ยเรือกระเด็นแน่นอน
มันตื้น
เออคิดตื้นไป
มันไม่เขาก็ขี่พุ่งไปทีนี้เดอะดีฟก็ตกจากหลังปลาวานก็สลบ
<laughs> แล้วคือแบบว่าพลังเรื่องของกายภาพเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ธรรมดานะเออก็ยกนู่นยกนี่ได้แต่ว่าหล่นบนทรายด้วย
ไม่ธรรมดา ได้ ลงบนทรายด้วย
สลบ
พอเดอะดีฟตื่นมาก็ใจเพื่อนรักตัวเองตายก็กอดร้องไห้
อ่า อ่า
น่าสมเพชก็ยิ่งกว่าเดิมอีกครับ
โอ